ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม JungleG เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี หลักของผมเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่น Florentino แบบขั้นสุดยอดนะครับว่า ฟลอเรนมันลำยังไงนะครับ แบบลำแบบจัดเต็มเลย ว่ามันลำกันยังไงให้แบบเข้มๆโหดๆเหมือนคนอื่นที่เขาลำกัน ใน TikTok หรือ YouTube นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอแนะนำ rune กับไอเทมก่อนเลยและกันนะครับ สำหรับอ่าไอเทม Florentino ก็ ผมจะถ้าเกิดว่าเป็นสายฟาร์มนะ ก็จะเล่นเป็น เซตนี้เลยนะครับ ผมเล่นเป็นเซตนี้เลยนะครับ อันนี้คือสายฟาร์มนะ แต่ถ้าว่าเป็นสาย offlane แบบยืนเลนนะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ถ้าเกิดว่าทีมนู้นอ่ะ เป็นที่เป็นป่าเวท ป่าเป็นเพนเป็นเวทเป็นคีล่าเป็นซิลแรงๆเนี้ย หรือว่าเวทเยอะๆเนี่ยก็ออกเป็นรองเท้ากันสถานะได้ครับ หรือว่าเราเจอพวกแบบกายภาพแรงๆ เจอยืนเลนกับลิง หรือว่าลิงป่า ก็ออกเป็น Sonic Boot ได้เลยครับ ส่วนชิ้นที่สองผมแนะนำให้เป็น spear ชิ้นที่สามแนะนำให้เป็น Shield of Loss นะครับ เพราะเราต้องการความถึกนะครับ หลังจากที่เราออก spear คือเราจะบางมาก อาจจะลำได้นิดนึง เราก็ตาย อาจจะลำได้ไม่นานมากนะครับ แนะนำให้รีบออกอ่า Shield of Loss ก่อน จะได้แบบ ลำได้นานขึ้นนะครับผม หรือว่าใคร จะออกเป็น Frost Cape ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้หมด แต่ผมแนะนำให้เป็น Shield of Loss นะ เพราะมันจะ ลำถึกดี ผมชอบ ชิ้นต่อไปก็เป็นทอยครับ เพราะว่ากลางกลางเกมอ่ะ เราต้องออกทอยนะ เพราะว่า mage ทีมเขาเริ่มแรงแล้ว เริ่มแบบ damage แรงนะ พิกซี่ยกทีนึงก็ครึ่งหลอดแหละ ส่วนชิ้นต่อไปผมแนะนำให้ออกเป็นอ่า Frost Cape ครับ Frost Cape เพื่อจะเอามาแบบ slow นะ ทำให้เราแบบปาดอกง่ายขึ้นแล้วก็ถึกด้วย ลำ carry แบบ carry หนียากมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกขาตายอย่างเทล ยอนไวโอเลตแบบนี้นะครับ ก็จะหนียากนะ เพราะว่ามี Frost Cape ช่วย ให้เราแบบเออปาดอกโดนง่ายขึ้นนะ แล้วก็แบบไล่ง่ายด้วย ชิ้นสุดท้ายนะครับ ออกเป็น Rock Shield นะครับผม ประมาณนี้ครับ ออกเป็น Rock Shield หรือว่า Frost Cape ใครจะไม่ออกก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับผมเล่นสองอย่างนะ บางตาก็เล่น Frost Cape บางตาก็เล่นหมัดนะครับ หมัดคู่ Rock Shield บอกเลยว่าลำนานมาก ถ้าเกิดว่าคนที่ลำช่ำๆแล้วก็ออกเป็นหมัดผมแนะนำ ลำมันมากนะครับ หรือว่าใครต้องการแบบ damage ขาดอยากจะแบบได้ damage อีกหน่อยก็ ดาบแดงชิ้นสุดท้ายเลยครับไม่ดาบแดงก็เป็นดาบขีก็ได้ ประมาณนี้ครับแล้วแต่จะไปปรับใช้กันเออแล้วก็สมมติว่าเรายืนเลนกับอันเลนหรือว่ายืนเลนกับริปโป้ ก็สามารถ ออกเป็น ตัดเลือดได้ครับ ออกตัดเลือดแทนลองกินุสนะ ประมาณนี้แต่ damage เราอาจจะถดถอยลงหน่อย อาจจะออกเป็นแบบนี้ก็ได้ อาจจะออกเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าใครแบบ mage มันแรงใช่ไหม แล้วเราก็แบบอยากได้กันพวกกายภาพด้วย damage มันก็แรงด้วย ก็ออก ในเพจมา ประมาณนี้ก็คุ้มครับแล้วค่อย เราออกแค่อันนี้มา แล้วก็ไปขึ้นทอยเลยอันนี้ก็คุ้มนะ อันนี้ก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับก็คุ้มเลย หลังจากได้ทอยเสร็จแล้วก็ค่อยมาขึ้นชิ้นเต็มก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตไอเทม ปรับใช้กันได้เลยครับ ส่วนรุ่นผมก็จะใช้เป็น จอร้อยนะครับ จอร้อยห้อยคิสอง ปกติผมจะห้อยคิไปประมาณสองชิ้นนะครับสำหรับ Florentino หรือว่าใครจะใช้เป็นอัตรา critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นจอร้อยมันก็จะแทงแรงหน่อยนะ อืมมันจะแทงแรง ซี ยู สองแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นคีก็ต้องพึ่งคีหน่อยอาจจะออกเป็นดาบคีก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune และไอเทมของ Florentino โอเคเดี๋ยวเราไป เริ่มการสอนกันเลยครับผม โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นที่ผมจะสอนเนี่ยจะมีสาม combo นะครับ สาม combo สี่ combo เลยนะครับที่แบบขั้นสุดนะ ก่อนอื่นผมจะสอนแบบขั้นแรกก่อนเลยที่แบบ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
มือใหม่จ๋าๆเลยนะครับที่แบบกำลังหัด Florentino นะครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
แบบมือใหม่จ๋าๆยังไม่รู้แบบ pattern ดอกอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ปาปาดอกให้โดนนะครับ ดอกมันจะตกเป็นสาม สามที่นะ มันจะตกสามที่ สามจุดข้างหน้าเราจุดหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับหนึ่งจุดสองจุดสามจุดประมาณนี้นะครับ อาดอกมันจะอยู่ประมาณห้าวินาทีนะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
สามหรือห้าวินาทีนี่แหละ
ที่รัก
โอเคครับประมาณห้าวินาที ปุ๊บมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับให้เราจำ pattern ดอกเอาไว้ว่ามันเป็นแนวไหนนะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็ให้เรา พยายามขั้นตอนแรกให้ฝึกแบบนี้ก่อนนะที่ผมทำนะครับ ฝึกเก็บดอก ให้พิ้วแบบนี้ ฝึกเก็บดอกครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเก็บดอกคือเราต้องบังคับปุ่มอนาล็อก ปุ่มทิศทางข้างซ้ายนะครับ ตรงนิ้วซ้ายผมนี้นะ นิ้วโป้งซ้ายนะ ปึ๊บ เห็นปะ ผมจะเก็บดอกข้างบน ผมก็บังคับอนาล็อกไปข้างบน จะเก็บดอกข้างขวาแล้วก็บังคับอนาล็อกไปข้างขวา ข้างล่างก็บังคับมาข้างล่าง ด้านเฉียงก็ไปด้านเฉียงข้างบน ประมาณนี้ครับ ดูนะ ปุ๊บ ดูอนาล็อกผมให้ดีครับ ปุ๊บ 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 เห็นปะ ปุ๊บ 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 พยายามบังคับไปตรงที่ดอกมันอยู่นะครับ โอเค สมมติว่าใครที่เริ่มทำแบบนี้เป็นแล้ว โอเค ชินละ เริ่มได้ละ คล่องละ ก็ไปต่อที่ skill สองได้เลยครับ ใช้ร่วมกับ skill สองได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ก็คือต้องรู้ก่อนครับว่า skill สองเนี่ย เวลาใช้แล้วอ่ะ คือมันจะโยกครับ เห็นปะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เนี่ย คือมันจะโยกครับ คือมันจะโยกไปวิบวิบนึงอ่ะ ปะ คือมันจะจิ้มแล้วมันก็จะโยกอ่ะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
เอาเป็นว่ามันพุ่งนิดนึง เห็นปะ หลังจากกด skill สองมันจะพุ่งนิดนึงนะครับ ไอการพุ่งนิดนึงนี่แหละครับ เราต้องพุ่งไปหาดอกนะ มันก็เหมือนกับการเก็บดอกแล้วเราก็พุ่งโจมตีนะครับ มันก็คล้ายๆนี้นะ หลังจากที่เราพุ่งเสร็จอะ มันจะโยกนะครับ เห็นปะ คือมันจะโยก skill สองก็เหมือนกันครับ โยกเหมือนกันเลย นั่นแหละ เราจะ เราจะใช้หลังจากที่ใช้ skill สองแล้ว เราจะโยกไปเก็บดอกครับ แบบไหน แบบนี้ครับ โอเค ไวไปหรือเปล่า นี่ครับ หลังจากกด skill สองเสร็จ เราต้องใช้ passive พุ่งจาก skill สองนะ เพื่อโยกไปดอก เอ้ย โยกไปเก็บดอกในตำแหน่งอื่นนะครับ ก็ขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับ ปาดอก เก็บดอก ตี skill สองโยก ตี skill สองโยก เก็บดอก อีกรอบครับ ปาดอก ตี skill สองโยก ตี skill สองโยก ปาดอก ตี skill สองโยก ตี skill สองโยก ตี skill สองโยกไปเก็บดอก เก็บดอก เก็บดอก นี่ นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค สำหรับใครที่พยายามคล่องแล้วก็ลองทำให้ไวดูครับ แบบไวขึ้นประมาณนี้นะ ทำให้ไวแบบผมดูนะครับ ต่อไป skill สาม เราจะมาใช้ร่วมกันนะครับ ก็คืออาจจะใช้แบบ skill สามเปิดก่อน อ่า ถ้าใช้แล้วอ่ะ คือมันจะโยกนะครับ มันจะโยกได้หนึ่งที เห็นปะ ถ้าใช้แล้วคือมันจะ โยกออกมาได้ มันจะโยกแบบนี้เหมือนเรากด skill สองเลยโยกแบบนี้เลย แต่เป็น ulti ครับหลังจากใช้ ulti เสร็จแล้วแต่ต้องใช้โดนนะครับเห็นปะมันมันจะโยกแบบนี้นะ ให้เราโยกไปหาดอกนะครับ สมมติว่าเราใช้แบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ แบบนี้ก็ได้
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
แต่จะให้เราโยกโยกไปหาดอกครับผม สมมติว่าเราใช้ใช่ไหมปึ๊บ เห็นปะดอกมันจะเป็นสามจุดแบบนี้ครับ แล้วแต่ครับว่าใครจะโยกไปทางไหนแต่ผมแนะนำวิธีที่ง่ายๆก็คือโยกไปข้างหลังครับ หลังจากที่ใช้ ulti แล้ว ให้โยกมาข้างหลังมันจะเก็บดอกพอดีเลยเห็นปะ ปึ๊บ เนี่ย มันเก็บดอกที่ตกข้างหลังเราพอดี ปึ๊บแล้วเราก็แทงต่อได้ แล้วมันก็ไวด้วยนะครับ หรือว่าใครจะพุ่งไปตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบถนัดนะครับแล้วแต่สถานการณ์ด้วย แต่ผมแนะนำให้พุ่งกลับมาข้างหลังนะครับ จากที่ติดแล้วบังคับปุ่มนะหลอกกลับมาข้างหลังปุ๊บเก็บดอกข้างหลัง ก็จะต่อคอมโบได้นะครับ ปุ๊บแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Ultimate สำหรับคอมโบ ก็ เปิดตีครับโยกไปข้างหลัง แทงแทงแทง ประมาณนี้ครับ โอเคต่อไปเราจะสอนแบบ ขั้นสุดนะครับก็คือการรำสีดอกที่เขาชอบใช้กันนะครับ ก็คือ เรา passive ครับ passive อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะ นี่นี่ ตรงเครื่องหมายตรงนี้ ก็คือ ปาดอกครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ปึ๊บ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คือเราจะเก็บหนึ่งดอก แต่เราต้อง เห็นปะ เห็นอะไรไหมครับ ยืนเหมือนเดียวกันนะ ปึ๊บ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
รอบนี้มันเก็บดอกให้เองอัตโนมัติ เห็นไหม คือดอกที่อยู่ข้างหน้าเราอะเราเก็บแล้ว แต่อย่าทำสิเราก็คือ เราต้องพุ่งไปก่อนครับ คือเราต้องรีบพุ่งนะหลังจากปาดอกเราคือเราต้องพุ่งไปเลย ดูไว้นะครับ เรา passive ขึ้นครับ เห็นปะ คือเราต้อง รีบพุ่งไปปาแล้วเราพุ่งไปเลยครับ พุ่งก่อนที่ดอกมันจะตกลงมาครับผม เห็นปะแอนิเมชันดอกมันจะตกลงมา ปุ๊บเวลาเราปาเสร็จอะ เห็นปะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
แอนิเมชันดอกมันจะตกลงมาครับ มันกำลังจะตกลงมา คือเราต้องพุ่งไปก่อนที่แอนิเมชันดอกจะตกลงพื้น ประมาณนี้ครับ
หนึ่ง
มันก็จะเกิดเป็นการลำแบบนี้เกิดขึ้น
ยกจ้วงแทง
นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็แค่ ปาดอกพุ่ง โยกมาข้างหลังต่อ แค่นี้ครับ ปาดอกแล้วก็พุ่งไป skill สอง แล้วก็พุ่งมาแล้วก็โยกกลับมาข้างหลังมาเก็บดอกข้างหลัง
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ประมาณนี้ ปุ๊บปุ๊บ นี่
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เดี๋ยวผมทำช้าๆให้ดูนะ ปุ๊บปุ๊บเห็นปะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งช้าๆเลย ต้องรีบพุ่งนะครับ ปุ๊บปุ๊บเห็นปะ ปาดอกปุ๊บ กดตีปุ๊บ skill สองโยกออกมาเก็บดอกข้างหลัง ตีต่อ ประมาณนี้ครับ โอเคต่อไปเราจะมาใช้กับ ulti เป็น combo เลย แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย มันจะลำลำสี่ดอกมัน อ่าดีกว่าสามดอกยังไงคือมันลำได้เยอะกว่าครับ คือเราจะลำได้เยอะกว่าเราจะใช้ passive skill สองเนี่ย ได้สี่ครั้ง เนี่ย passive ตรงเราจะกด skill สองเนี่ยได้สี่ครั้ง ถ้าแบบนี้เราจะกดได้สามครั้งปุ๊บหนึ่ง สอง สามใช่ไหม cooldown แล้ว ถ้าเป็นสี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับมันจะได้สี่รอบ รับได้เรื่อยๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Florentino อาจจะสอนเข้าใจยากนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ ไม่ค่อยชินกับการสอนเท่าไหร่นะครับ ขออภัยด้วยนะ หวังว่าจะตอบโจทย์นิดนึงนะครับพอเป็นแนวทางได้ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นจริงกันเลยนะ เดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวเราไปสอนใน เล่นจริงอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ไปครับเข้ามาสู่เกมจริงกันเลย โอเคตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกเป็นเซต item นี้เลยนะ
ศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะออกเซตอะไรดี เดี๋ยวขอออกเป็นทอย เป็นประมาณนี้นะครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เซตที่ผมชอบใช้เลยนะเซตนี้ เหมือนจะยืนเล่นกับยานนะครับ เอา skill หนึ่งนำนะครับเอา skill หนึ่งนำ
ว้าว
รีบตี creep ให้เลเวลสองเลยครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เราน่าจะสองก่อนนะ โอเคพอสองก่อน สองครับเราสองพอดีนะ น่าจะสู้ได้นะครับเดี๋ยวเรา cooldown พอดีโอเค เขาเจ็บนะเราก็เจ็บ ตอนนี้เราสองแล้วเราสู้ยานได้เลยครับ พยายามปาดอกให้โดนนะ รอครับ เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์ creep เราเข้ามาเคลียร์ creep ครับไปเขาก็จะไปเคลียร์ creep เราจังหวะครับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
จังหวะเขาแหลมมาอีกนิดนึงโอเคจังหวะนี้แหละ โอเคแล้วเขาสู้ครับอย่างนี้ก็อาจจะได้ kill นะ โอ้โหไม่ตายครับเขา flicker ออกได้ เมื่อกี้ผมรับพลาดว่ะ ต้องไปเก็บดอก เก็บดอกข้างบนนะครับเมื่อกี้ผมเก็บดอกข้างล่าง ถ้าผมเก็บดอกข้างบนผมสามารถฟิกฟิกตามได้นะ แต่เมื่อกี้ผมเผลอไปเก็บดอกข้างล่างมันก็แบบไกลไปนะที่จะฟิกตาม
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
โอเคไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
เรามารู้จักกันอะไร <laughs> เอาใหม่ครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวป่าเขาน่าจะจบบนนะคิดว่านะนี่ไงเจอละลำไปก่อนครับ ต้นเกมโมเลนเขาไม่มี damage แล้วมีหยาดอีกตัวหนึ่ง น่าจะโอเมนตายได้เอ๊ะน่าจะโอโมเลนตายได้ เรียบร้อยครับ first blood ต้นเกมโมเลนเขาไม่มี damage สู้เราอยู่แล้วนะครับ แถมเมื่อกี้เราเลเวลสี่พอดี
ว้าว
หยาดอยู่แถวนี้นั่นไงมาแล้ว ได้ครับ ปาดอกโดน
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
น่าจะตายนะ โอเคครับไม่รอดลำอย่างนี้ ลำไวมากนะ ไม่รอดชัวร์
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ยังไงโมเลนต้นเกมคือไม่มี damage สู้เราได้แน่นอนครับถึงจะวิวสี่เป็นป่าก็เถอะ เราลำสู้ได้เลย หยานเราก็สู้ได้ครับตอนนี้เราอาจจะเจอกับหยานกับโมเลนสองหนึ่งได้สบาย เจอมากังก้ามาครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แต่ต้องรอหน่อย
สอง
รอเข้ามาใกล้ๆนะระยะดอก เราสามารถใช้ passive เราไหล creep ไปได้แบบนี้นะครับ ตายไหมวะไม่ตายมาถึงนะ โอเคครับเพื่อนมาพอดีตาย เออเราสามารถใช้ passive ไหล creep แล้วก็ปับพุ่งไป ulti ใส่ได้นะ เพื่อย่นระยะระยะทางนะครับ เป็น step ที่ ค่อนข้างดี ฝึกได้นะครับ พยายามหัดใช้ passive อะไร กับ ulti combo กันได้นะครับ มันใช้กันได้นะครับ ลองดูครับเหมือนผมเมื่อกี้เลย ใช้ passive ตี
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
creep แล้วก็พุ่งไป ulti ใส่มากังก้า มันจะเป็นจังหวะที่ทีมเขาไม่ทันตั้งตัวนะ เดี๋ยวเราลองมาดักแบบนี้ดูนะครับเผื่ออาจจะมีคนมา มีหรือเปล่า ไม่มีครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ไม่มี เขาไม่ผ่านทางนี้นะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
โอเคครับโมเดลอยู่ข้างบนอีกแล้ว ไหลคลิปไปครับ ปึ๊บอติใส่ อุ้ยปลาดอกว่าวโอ้โหเสียดายผมปลาดอกไม่โดน เฮ้ยเขาสู้ว่ะ เขาสู้ผมว่ะเรียบร้อยครับตาย เมื่อกี้ถ้าผมปลาดอกโดนก็น่าจะปิดสกอร์ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับอุ้ยหยาดมาครับ เฮ้ยไม่ใช่มากังก้า ลองดิสู้ได้ปะ โหมันหลบได้รอดปะวะเนี่ยไม่รอดครับเรียบร้อยผมอันนี้ผมพลาดเองครับ ไม่เป็นไรเมื่อกี้คือไม่น่าเล่นนะ ปลาดอกไปโดนด้วย โอเคครับป้อมเราแตกไปเลยทีเรียบร้อยมากังก้าน่าจะไม่รอดนะครับไหลคลิปอติใส่ ปลาดอกโอเคตายครับ พยายามกะ combo ดีๆนะครับ สำหรับ Florentino ต้องใจเย็นๆนะ ตัวมันค่อนข้างจะ อ่า ช็อต ตัวมันต้องพึ่งช็อตเยอะหน่อย แบบ skill shot นะพวกเนี้ย ต้องอาศัยประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับฟอเรนถ้าจะลำซ้ำ คือต้องเล่นบ่อยหน่อยนะ หรือว่าใครอาจจะแบบ pro player ผู้เล่นพรสวรรค์ก็แบบหัดแป๊บเดียวก็น่าจะ ลำได้ละแบบนี้ รอดูครับจะมีตัวอะไรมาบ้าง
หนึ่ง
หยาดมาครับ
มาเริ่มเต้นต่อ
สองตัวขอรับไปก่อน โหแล้วปลาดอกไปโดนอย่างนี้ถอยครับ มากังก้ามาอีกถ้าจะแย่ โอเคถอยได้อยู่สวนได้ไหม ตายปะ โอเคครับ ลำช่วยเพื่อนก็ลำไปนะครับถ้าลำได้ แล้วเราไม่ตาย พยายามกะ damage ดีๆนะครับว่าเราจะไม่ตาย ไม่งั้นเราอาจจะแห้งได้ เรนดอร์เจอกับโมเลน โอ้อย่างนี้สู้ไม่ได้แน่นอนครับเรนดอร์เรียบร้อย ถ้าไปถ้าเงินเท่าๆกันนะเราไป trade สู้โมเลนแล้วแบบ trade สู้ไม่ไหวอะยังไงก็ไม่ไหวครับ เพราะโมเลนเขาไม่ stack เขายิ่งถึกนะ trade สู้ไม่ไหวแน่นอนครับ เราหาของแถวนี้ก่อน มันกังก้าอยู่เลนบน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
พยายามหาเงินก่อนครับเราได้ของแบบชิวออฟลอสแล้วผมได้ชิวออฟลอสกับทอยได้จะแบบยืนนานๆมีคลิปไหมไม่มีคลิป
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ตัวนี้มีคลิปครับ ไหลไปได้ครับ ไหลฟ้าไป
มาดวลกับข้า
เรียบร้อยครับน่าจะตายโอเค score kill ไปได้สวยงาม พยายามใช้ passive ให้เป็นประโยชน์นะครับ มันไหลได้นะ ไหลไปหา carry ได้แบบนี้เลยนี่ ลำลำ flicker ดอกลำผมไม่จะตายวะ รอดโอเครอดครับรอดได้ไงก็ไม่รู้ แต่ก็ดีแล้วที่รอด โหหยาดเก็บหมดนะเนี่ย รอดไหม
ก่อนไปก็พยายามทำเลนทำอะไรก็ได้ครับ ให้มันคุ้มค่า เห็นปะถ้าเราแบบเราจะได้กลับแบบคุ้มๆเลย ก่อนจะไปก็ทำคลิปใกล้ๆ ต้องดูด้วยนะครับว่าทีมนู้นอ่ะมันไม่มา
ชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ต้องดูด้วยต้องอ่านเกมด้วยนะครับว่ามันแบบเออป่ามันอยู่ประมาณไหน ป่ามันฟาร์มบูอยู่แล้ว มันจะมีใครมาไหม carry มันอยู่ตรงไหน off มันอยู่ตรงไหน ไหล creep ไปครับปึ๊บ มันจะตายโอเคครับ ลำต่อได้ครับเลือดเราเต็มหลอดเลย ถึงมากโอเคครับตาย พยายามไหล creep นะครับ ใช้ passive skill ไหล creep นะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านบ่อยมาก ไปครับไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะได้กี่คิวนะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่างเอิ่ม เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ตอนนี้ผมมีของเยอะมากนะครับ รวยอยู่ เดี๋ยวได้ทอยและได้ทอยผมก็น่าจะลำได้นาน พอสมควรนะ ถ้าลำแบบไม่ผิดพลาดนะครับ ลำได้ต่อเนื่องแน่นอน
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เขาเปิดแมปครับ ไม่เป็นไร เราได้ป้อมอยู่ มีเมดโซนให้อยู่ครับ ไหลป้อมไป เขาไปเขากลับไปพอดีนะเมื่อกี้ ถ้าอยู่ในระยะไหลป้อมเราก็น่าจะไหลป้อมได้ แต่วันนี้มีคลิปให้ไหลอยู่นะครับ
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
ตอนปาดอกแล้วเราเก็บดอกเนี่ย passive เราจะเด้งขึ้นมานะ เป็น passive แบบเร่งรีบนะครับ เผื่อเราแบบ ไม่อยากรอ passive ที่มันเด้งให้เองนะ เราก็แบบ ปาดอกใส่ creep แล้วเราก็เก็บดอก passive จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็สามารถไหล creep ไป ulti ใส่ทีมตรงข้ามได้ โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ ที่ Florentino ต้องมีนะครับ ย้ำว่าต้องมีนะสำหรับ Florentino ช่ำๆ มีกันทุกคนแน่นอน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อยากเข้าไปลำวะ แต่ก็น่าจะแลก ใจเย็นก่อนครับ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นมาต่อเลยแล้วกันนะ นี่น่าจะลำได้นะครับ ไหลป้อมไป
ลุยแล้วนะ
เรียบร้อยครับ ตาย ไหลป้อมไหลอะไร ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ เหลือหยาดอาจจะยังจบไม่ได้นะ อันตีรอสี่วิครับ แนะนำให้มีอันตีค่อยเล่นนะครับ Florentino ถ้าไม่มีอันตีคือเล่นยากมากเลย อันตีมันช่วยได้เยอะนะครับ เห็นอย่างนี้ โอเคเหมือนจะยังไม่จบนะ จบยังไม่ได้ เดี๋ยวเราได้หมัดแล้วครับ เทียว สองตัวครับ โมเลนกับเทียว ตายได้นะครับ ฟิกเกอร์ใส่เลย เฮ้ยโอ้โหว่าจะไปเอาเทียวขออย่างนี้เลยแล้วกัน ช็อตโยนกันไปไหมเรียบร้อยครับ อันนี้คือช็อตโยนมากไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้รับในป้อมนะ อันนี้ก็ผมแบบ หิวไง ไม่น่าหิวเลยจบละ ขอปรับแดงเพื่อนแล้ว
หนึ่ง
อ่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องสอนอะไรเยอะแยะไปหมด อาจจะ เพราะว่าสอนละเอียดอยู่นะ สอนละเอียดอยู่ครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเกมนี้ไม่ตึงมากก็อาจจะประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้เอ่อคลิปผมค้างนิดหน่อย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อยู่ๆก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ ภาพค้าง ก็เลยต้องแบบอัดใหม่นะครับ อัดต่อจากเมื่อกี้เลยแล้วกัน กลับมาก็เกมตึงแหละ สิบสามนาทีแล้วครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ตอนนี้เขา เอ่อป้อมเขาเหลือนิดนึงนะครับ เหลือทางเดียวนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นก่อน ตอนนี้ผมได้หมัดแล้วนะ เหลือแต่ล็อกชิวนะครับที่ยังไม่ได้ คือถ้าผมได้ผมน่าจะลำยื้อได้มากสุดๆโหมากังก้าโดนไปเจ็บมากเลยครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิด
อยากไหลป้อมเข้าไปอยู่นะ ป้อมจะแตกแล้วครับ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
อาจจะไฟจบได้นะช็อตนี้ เรียบร้อยหยานเดี๋ยวช่วย carry ก่อนนะไม่ช่วย
มาเริ่มเต้นรำกัน
mage ก่อน ไปไหนหยานปลาดอกโดน flicker ใส่ เรียบร้อยครับตาย หยานเข้ามาล้วง carry วะ ตีป้อมก่อนครับ เอาสามทาง ยังไงดีครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ถอยก่อนก็ได้เพื่อน ถอยก่อนถอยก่อน ดักครับ มีไหมเอ่ย เข้ามาแถวนี้ไหม ไม่มาครับ ดักอยู่บนนะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
เดี๋ยวเราทับ wave ตรงนี้เลยนะ ให้เข้ามากัน ให้เข้ามากัน wave ตรงนี้นะ โอเค ทำ wave ล่างต่อครับ ทำ wave ล่างต่อเลย เฮ้ยปลาดอกว่าว โอเค ของเราเต็มพอดีนะ น่าจะลำได้เยอะมาก
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ให้ดูเล่นไปครับ เราไม่ใช้มานา เดี๋ยวเราน่าจะเอา dark ได้แล้วนะ เพราะเขาน่าจะวุ่นกับการเคลียร์ creep เดี๋ยวนะตัวนี้หลุดมันได้ไงวะ
มาเริ่มเต้นรำกัน
ขอรับหน่อย ขอรับหน่อย โอเค ตายครับ หลุดมาเฉยเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นก็เกิดกับเคียวนะครับ
ท่านหญิง ฝีปากของท่านช่าง
เอาไว้สับ
เอาไว้ค่อยคิด
ใครอยากให้ผมสอนสับ อ่า สับไอเทมแบบไวๆ ผมมีเทคนิคอยู่นะครับ ใครที่อยากได้เทคนิคก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนคลิปให้ เอ้ย สอนลงคลิปให้นะครับ
ลุยแล้วนะ
มันมีเทคนิคที่สับไอเทมแบบไวๆอยู่นะ โอ้ไม่ถึง
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอเคครับ ตอนนี้เรามีเกาะดาร์กอีก โอ้โห แน่นหนามากผมบอกเลย โอ้เจ็บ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  คลิปใหญ่มาครับ ใส่คลิปไป เรียบร้อย นี่เทียวนัทโอ้ยปลาดอกว่า ตี ตีธรรมดาก็ได้ เรียบร้อยครับ น่าจะจบแบบ จี จี หยานเรียบร้อย สิบสี่คิวครับ ตานี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปสอนเล่น Florentino นะครับ ที่มีคนขอเข้ามานะครับ ผมก็ ทำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่ที่หัดเล่นอยู่ หรือว่า อ่า มือใหม่ที่ยังไม่ค่อยช่ำนะครับ ก็ไปลองดูกันได้ครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วก็ ติดตามสตรีมดูผมเล่นสดๆได้ที่ สตรีม TikTok JungleG Gaming นะครับผมเวลา บ่ายโมงถึงสี่โมงนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนมีสตรีมในเพจ Facebook JungleG Gaming เวลา สองทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ